I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
จะเป็น กางเกงขายาวเป็นเดรส
Some things are not the same
ยากาศ
as they were a year ago.
ชั้น 2นะครับ ก็ 35 บาท
But all will be okay. I move on each and every
มีเยอะนะครับเนี่ย
แล้วก็ประเภทหนังสือที่อ่าน
day.
แต่ละช่วงอายุ
The past is where it stays, way back a year ago.
มันก็แตกต่างกัน
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
ก็มาเข้าทางนี้ได้
I strive just to say I'm alright.
ขวามือนะครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวที่บ้านข้างวัดนะครับตำบลสุเทพ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ถ้าเพื่อนๆมาก็มาได้ที่ทางเข้าวัดอุโมงค์นะครับ หลังมช.ขับมาเรื่อยๆครับ ก่อนถึงวัดลำเปิงจะอยู่ขวามือ เข้าไปดูข้างในกันครับ ตรงนี้ก็มีป้ายสวัสดีครับ เห็นไหมครับ ก็ที่นี่ก็จะมี งานคราฟต์นะครับ ที่เขาเขียนสวัสดีครับนะครับ มีงาน DIY Workshop เรามาดูป้ายกันว่า เขามี Workshop ทำอะไรกันบ้าง นะครับ หลายๆที่ โชว์กายกรรม แหวกขา นี่ก็มีนะครับ กิจกรรม Painting ร้านชอบทำ เข้าไปดูข้างใน นี่ ที่นี่จะเป็นงาน handmade ทั้งหมดนะครับ งานคราฟต์งานทำมือ ตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมนะครับ เขาก็ทำเป็นขั้นบันได ส่วนรอบๆก็จะเป็นบ้าน กึ่งไม้กึ่งปูนนะครับ แต่ละบ้านก็จะมีร้านค้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานผ้า
งานเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงาน handmade ทั้งกระเป๋า เสื้อผ้าแล้วก็กางเกงค่ะ โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ ก็จะมี หลายแบบหลายดีไซน์
อันนี้สไตล์ผู้หญิงปะ
ใช่ค่ะเป็นสไตล์ผู้หญิงค่ะ
เนาะผู้หญิง
มีทั้งกางเกงค่ะ
ผ้าฝ้ายนี่ใส่สบาย
ใช่ค่ะ โปร่งใส่สบายค่ะ ตัวผ้าลินินก็ใส่สบายเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าลินินนะคะ
อันนี้ราคา
ค่ะ ราคาก็จะตามป้ายเลยค่ะ
950บาท
ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกางเกงขายาว เป็นเดรส เดรสยาวนะคะ ใช่ค่ะ ใส่สบายๆเที่ยวคาเฟ่อะไรได้หมดเลยค่ะ
อันนี้สีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ย้อมสีเลยค่ะ ค่ะ handmade นะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ แล้วก็จะมีเข็มกลัดด้านหน้านี้นะคะ ค่ะ มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ ก็จะมีทั้งรูปสัตว์ เป็นรูป คอนเซปต์ของร้านนะคะ ร้านเมิร์ฟนะคะ สามารถไปตามที่ IG กันได้ค่ะ
เพื่อนตามได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ก็ตรงนี้ร้านไอติม ซีซั่นไอศครีม เดี๋ยวไปดูกันครับมีอะไรบ้าง สกู๊ปละ35 บาท บัตเตอร์สกอตอร่อย ใส่ถั่วด้วย ก็ ภายในโครงการบ้านข้างวัดนะครับเขาก็จะมีบ้านเป็นหลังเป็นหลังแต่ละหลัง ก็จะมีของขายนะครับ พาเพื่อนไปดูทีละหลังทีละหลังกัน ก็ติดติดกันนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นร้านชอบทำตรงนี้ก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับ กึ่งไม้กึ่งปูน ไปดูกันครับร้านอะไร มหาสมุทร
ครับจริงๆจริงๆบ้านข้างวัดมันจะเป็นอารมณ์หมู่บ้านพี่
เป็นหมู่บ้านเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
พักที่นี่เลย
ก็คืออยู่บนชั้นสองที่นี่เลย
ที่นัดพักที่นี่เลย
ใช่ครับก็คือ
เช้ามาก็เปิดร้าน
ใช่ครับบางทีก็ตื่นไม่ค่อยเช้า <laughs> บรรยากาศมันดีบรรยากาศมันดีนั่นต่ออีกหน่อยใช่
วิ่งครับอากาศดีครับที่นี่
ใช่ครับของที่ร้านมหาสมุทรก็จะเป็นร้านที่เป็น ห้องสมุดแล้วก็เป็นคาเฟ่จะเป็นเมนูชาเป็นหลัก
อ๋อเป็นชา
ใช่ครับจะมีทั้งชาสกัดเย็นชาร้อนมีประเภทที่เป็นชานม
ครับ
นะครับผมแล้วก็ประเภทที่เป็นม็อกเทล ใช่เป็น tea mocktail พื้นที่สำหรับ ส่วนของคาเฟ่เนี่ยแหละแต่ว่าจะเป็นในลักษณะของห้องสมุด แล้วก็ห้องสมุดใช่ครับเดินเชิญเลยครับ ห้องสมุดในที่นี้ก็ฟังก์ชันตามชื่อเลยครับสามารถมานั่งใช้พื้นที่นั่งอ่านหนังสือที่นี่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสนใจเล่มไหนแล้วยังอ่านไม่จบเนี่ยก็สามารถยืมกลับไปอ่านที่บ้านได้
สื่อพวกเนี้ย
ถ้าเอาตามตรงนะปัจจุบันจะเป็นของส่วนตัวประมาณสัก1 ใน 3ใช่ครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นมีคนเอามาให้ ใช่ครับก็ขอบคุณทุกท่านด้วยคือพอเห็นเราทำห้องสมุดเขาก็เหมือนแบบอยากมีส่วนร่วมด้วยมีหนังสือที่บ้านอะไรประมาณนี้ครับก็เอามาแล้วก็ทางผมก็จะเหมือนเลือกธีมนิดนึง
ครับ
ใช่เลือกธีมหนังสือ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ
อ๋อจริงๆจริงๆถือว่าเป็นคละรูปแบบเลยครับอย่างที่บอกว่าโอเคผมอาจจะเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วเนาะส่วนหนึ่งแล้วก็ประเภทหนังสือที่อ่านแต่ละช่วงอายุมันก็แตกต่างกัน
ครับได้นะเดี๋ยวขอดูสักนิดนึง
ได้เลยครับตามสบายเลยครับ
เฮ้ยมีอันนี้ การ์ตูนหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ปกขา
อ๋ออันนั้นของคำพูนบุญทวีครับผม ใช่เขาจะได้รางวัลซีไรต์จากเรื่องลูกอีสานแต่ว่าเหมือนลูกอีสานมีคนยืมไปแล้วยังไม่ได้เอามาคืน
อ๋อก็ถ้าใคร เผื่อได้ดูนะครับคลิปนี้ก็เอามาคืนด้วยนะครับ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับรบกวนนะครับยังมีคนหลายคนรอยืมอยู่ มาใช้เวลายาวๆหรือเหมือนมาเป็นครอบครัวมาเที่ยวเล่นอย่างเงี้ยก็สามารถตอบโจทย์ ของโครงการบ้านข้างวัดแต่ละร้านเปิดพร้อมกันครับ10 โมงถึง6 โมงเย็น ใช่ครับ ถ้านอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเฉพาะเวลาที่มีอีเวนต์พิเศษ ซึ่งก็อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละอีเวนต์บางทีอาจจะเปิดค่ำหน่อยแต่ว่าไม่เกิน3 ทุ่มอะไรประมาณอย่างนี้
อะไร
ใช่ใช่ใช่จะเป็นไฟส้มๆม่านไม้ๆจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งจะน่ารักอีกแบบหนึ่ง ใช่ครับก็อาจจะติดตามได้ของบ้านข้างวัดเขาก็จะมีเพจ Facebook บ้านข้างวัดเลยเวลามีอีเวนต์อะไรก็จะประกาศลงในนั้น
ครับก็เพื่อนๆเข้าไปดูในเพจได้
ใช่ครับหรือถ้าของมหาสมุทรก็มีเช่นกันครับมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็เป็นใน IG ใช่ครับผม
ของที่นี่ก็มีนะครับ
ใช่ครับผม
ฝากลิงก์ไว้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดู
ได้ครับ
พาเพื่อนไปเดินดูกันต่อครับ บรรยากาศดีมากครับที่นี่ วันนี้ก็ฝนตกนิดหน่อย ด้านโน้นก็อีกหนึ่งหลัง ไปดูครับ โอ้ มีเยอะนะครับเนี่ย อันนี้ แกลเลอรี่ข้างวัด ตู้สำหรับทิ้งหนังสือฝากนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะฮะ เพื่อนดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน เรื่อยๆ สวนฉัน บ้านข้างวัด อันนี้ก็ craft workshop นะฮะไก่ ก็ให้อาหารไก่ได้ โอ้ย <laughs> อันนี้ก็เก๋ดี ของชำบ้านข้างวัดนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่นี่ บ้านหลังนี้นะครับ บูกูสตูดิโอ ก็เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นงานปั้น งานไม้ อ๋อ งานปั้นครับ เซรามิก เดี๋ยวขึ้นไปดูตรงนี้กันครับ อีกหนึ่งร้าน ฝนก็ตก อยากดูก็อยากดู นี่ สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็กระเป๋า เสื้อผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวดู เก๋ๆ อันนี้เย็บเองหมดเลยเหรอครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็พี่นายเป็นคนออกแบบเองทั้งหมด
อืม
ร้านนี้จะเป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นผ้าจากเชียงใหม่ทั้งหมดเลยค่ะมีผ้าลินินใช่ผ้าฝ้ายผ้าใยกัญชงเนี่ยค่ะ
ผ้าพื้นเมือง ผ้ายากัญชงก็ทำนะครับ
ใช่ค่ะ
ยากัญชงนี่ใส่แล้วจะเย็นนะ
ใช่จะเย็นๆหน่อยค่ะ แล้วก็จะเน้นเป็นงานสั่งตัดงาน ฝีมืออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นงาน
แบบแบบนี้แต่เป็นผ้าอื่นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
มันจะเหมือนก็ไม่100%นะเนาะ
ใช่
ดีโอนเชียงใหม่คาเฟ่ ก็บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนตกด้วย ก็มาดูเมนูกันครับ น่ากินน่ากิน ไปดูบรรยากาศชั้น2นะครับ โอ้ นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวนะครับเดินมาสัก เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับในบริเวณของบ้านข้างวัดมีหลายๆร้านพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ ถ้าหิวก็แวะได้นะครับผมมาที่นี่ฮะร้าน ดีโอเดบิสโตรนะสั่งข้าวกิน กาแฟ1แก้วกะเพราไข่ดาวเดี๋ยวมากินกันครับ ครับเพื่อนๆก็ได้แล้วนะครับกะเพราไข่ดาว ก็มากินกัน เขาจะทำเป็นบ้านนะครับเป็นหลังๆก็ เป็นกึ่ง ไม้กึ่งปูนนะครับด้านล่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำเป็นร้านนะฮะขายของฝากของที่ระลึกทั้งหมดเป็นงานทำมือนะครับงานคราฟต์งาน handmade นะครับ DIY แล้วก็แต่ละหลังนะฮะเมื่อกี้ถามน้องเขาบอกว่าทุกหลังเขาจะมี ทำเวิร์กช็อปส่วนหลังไหนทำอะไรนั้นเพื่อนๆสามารถตามดูได้ในเพจนะครับ แล้วก็จะมีราคามีเวลาที่มาทำนะครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆถ้ามาเชียงใหม่ อย่าพลาดนะครับที่นี่ บ้านข้างวัดอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับต้องมา ที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นต้นไม้เยอะเข้ามานี่เย็น ก็5 โมงกว่าครับ เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่ง ชบา โอ้อันนี้ สีสันสดใสครับร้านนี้ เป็นไงครับ โอ้เสื้อผ้าสวยครับ อ๋อสวัสดีครับ นี่ก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับเกือบจะ6 โมงละ วันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่ใช่วันหยุดถ้าเป็นวันหยุดคนก็จะเยอะมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ โรงประลอง น่ารักน่ารักเข้าไปดูกัน โน้ตบุ๊ก สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็เป็นสมุด ปกหนังนะครับ450 บาท อันนี้พี่เขาทำสมุดอยู่นะครับ ที่นี่เป็น handmade ทำมือหมดเลยนะครับ อันนี้เขาสั่งเหรอครับพี่งาน
เปล่าครับทำขายครับ
ทำขายเลยนะครับ มีสอนทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนก็มาได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำงาน
อ่าใช่ ที่ทำงานที่สอนในโต๊ะนี่ก็ไว้สอน
ที่สอนนะครับ
ครับนี่ก็ยังไม่ได้เก็บเลยเมื่อกี้
ครับก็มาเรียน ครับ
ลูกค้ามาเรียนก็ยังไม่ได้เก็บเลย
ถ้าเพื่อนๆว่างก็ชอบทำสมุด มาหาพี่เขาได้นะ
ครับก็บุ๊กมาก่อนก็ได้ครับในเพจครับ
ที่ อ๋อในเพจ
ในเพจใน Instagram ครับ Note a Book ครับ
Note a Book นะครับในเพจ
ใช่ ก็ จองมาก่อนจะได้ชัวร์ๆนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเรียนต้องเรียนวันที่เราว่างอะ
ต้อง คนต่อคนเลยหรือเปล่าครับวัน
ได้ครับคนเดียวก็สอนครับ คือมาเป็นกลุ่มก็ได้เต็มที่สี่ห้าคน
เป็นกรุ๊ปก็ได้
แต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็สะดวกแค่คนเดียวไม่มีเพื่อนมาอย่างเงี้ยก็สอนนะคนเดียวก็สอน
คนเดียวครับ
ไม่ได้เปิดเป็นวันเป็นวันนะครับก็คือนัดหมาย
แล้ว
เอาถ้าว่าง
แต่เวลาตรงกัน
ว่างตรงกันก็เรียนได้เลย
ที่นี่ บ้านข้างวัด ว่างๆมีโอกาสก็เชิญนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า หลงเชียงใหม่สวัสดีครับ